ผู้พิการ เตรียมรับคนละ 1,000 บาท เมษายน 63 นี้ เยียวยาผลกระทบ ด้านเศรษฐกิจจากโควิด -19 สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ เมื่อวันที่ 30 มีนาคม 2563 ก็คือเมื่อวานนี้เองนะครับ นางสาวรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เปิดเผย ผลการประชุม คณะกรรมการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการแห่งชาตินะครับที่มีนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน ที่ประชุมมีความห่วงใยผู้พิการนะครับแล้วก็มีมาตรการช่วยเหลือ ผู้พิการ ทั่วประเทศนะครับที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 นะครับจ่ายเงินเยียวยาให้ผู้พิการที่มีบัตรประจำตัวคนพิการ2 ล้านกว่าคนทั่วประเทศรายละ 1,000 บาทนะครับ โดยจะมีการประสานงานกับกรมบัญชีกลางโอนเข้าบัญชีผู้พิการ กว่า2 ล้านคนนะครับที่มีบัตรประจำตัวคนพิการนะครับจะได้คนละ 1,000 บาทนะครับเยียวยาผลกระทบโควิด -19 นะครับ ส่วน เบี้ยยังชีพที่ได้รับเดือนละ800นั้นก็ยังคงได้รับปกติเหมือนเดิมนะครับไอ้ 1,000 บาทเนี่ยคือเพิ่มมาให้กรณีพิเศษเยียวยานะครับ ส่วนการเพิ่มเบี้ยยังชีพปกติจากเดือนละ800เป็น 1,000 นั้น ก็มติครม.ก็มีมติครม.ไปแล้วตั้งแต่คราวที่แล้วโน่นแหละครับก็ รอรับเดือนตุลาคมเป็นต้นไปครับจึงจะได้ละ 1,000 ขณะนี้ยัง800อยู่นะครับ ส่วน 1,000 พิเศษเดือนเมษายนนี่ก็เยียวยาผลกระทบโควิดครับรอรับนะครับ สวัสดีครับ